สรุปประเด็นดราม่าระหว่างอเล็กซานเดอร์ อิซักกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับคำว่าผิดสัญญา ถือว่าเป็นประเด็นร้อนอย่างมากนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับระหว่างอเล็กซานเดอร์ อิซักหัวหอกชาวสวีเดนนะครับกับสโมสรต้นสังกัดอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยล่าสุดนะครับทางอเล็กซานเดอร์ อิซักก็ได้ออกมาเปิดเผยทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเจ้าตัวนะครับว่าไม่สามารถร่วมงานกับสโมสรอย่างนิวคาสเซิลอีกต่อไปครับเพราะว่าทางนิวคาสเซิลนั้นทำผิดสัญญานั่นเอง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับก็ทำให้อเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับแตกหักกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้นสังกัดของเจ้าตัวด้วยนั่นเองครับส่วนทางต้นสังกัดอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับก็ได้ออกมาโพสต์อย่างทันควันเลยทีเดียวว่านิวคาสเซิลนั้นไม่มีสัญญานะครับที่จะให้นักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซักย้ายออกจากสโมสรในตลาดซัมเมอร์นี้ ซึ่งคำว่าผิดสัญญานะครับที่อเล็กซานเดอร์ อิซักได้เขียนผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนั้น ยังไม่มีระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าผิดสัญญาด้านใด แต่อย่างไรก็ตามนะครับสื่ออย่าง Daily Mail นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังนะครับคำว่าผิดสัญญาระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับอเล็กซานเดอร์ อิซักซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับก็เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในสมัยที่อแมนดา สเตปลีย์นะครับที่เป็นเจ้าของร่วมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับให้สัญญาปากเปล่ากับอเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับว่าจะมีการปรับและขยายเพิ่มสัญญารวมไปถึงค่าเหนื่อยของนักเตะนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับที่อเล็กซานเดอร์ อิซักนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสัญญาดังกล่าวเนี่ยก็ไม่มีการจดเป็นลายลักษณ์อักษรครับและจนในที่สุดนะครับทางอแมนดา สเตฟลีนะครับก็ได้ลาออกจากสโมสรในปี สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นเองครับโดยต่อมานะครับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับก็ได้มีการปรับโครงสร้างต่างๆนะครับและก็ได้นำพอลมิเชลนะครับเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร และก็ได้บอกทางอเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับว่าจะไม่มีการเจรจารวมไปถึงการปรับสัญญา และก็ค่าเหนื่อยนักเตะนะครับออกไปนั่นเอง โดยทางนิวคาสเซิลนะครับก็มองว่าอเล็กซานเดอร์ อิซักนั้นยังมีสัญญากับนิวคาสเซิลถึง สี่ ปีด้วยกันแถมค่าเหนื่อยของอิซักเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของสโมสรอยู่ณปัจจุบันนั่นเองครับ และหลังจากนั้นนะครับพอมิเชลนะครับก็ได้ลาออกจากสโมสร แล้วก็ทำให้อเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับถึงกับขั้นฉุนจัดเลยทีเดียว แล้วก็ต้องการย้ายออกจากสโมสรอย่างทันควันครับ ซึ่งทาง Daily Mail นะครับก็ยังขยายความอีกนะครับว่าคำว่าผิดสัญญานั้น อาจจะสื่อถึงทางด้านกีฬา โดยเกี่ยวข้องกับการลงทุนขุมกำลังของสโมสร รวมไปถึงสิ่งก่อสร้างของสโมสรด้วยนั่นเองครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าระหว่างอเล็กซานเดอร์ อิซักกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะจบลงอย่างไร เพื่อนๆคิดเห็นอะไรกับเรื่องนี้เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ